เฮ้ย
I've been forgotten, I've been married a long time ago.
ไอ้แม่งบิน โย่ นั่นรถกู
อ่าอ๋อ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 เปล่าครับเปล่าครับไม่ได้ทำอะไรนะครับ
กูเป็นใครเนี่ย เหี้ยพายน้ำว่ะ
ด้วย
The fuck
เฮ้ย เป็นไรเปล่า
รายน้ำ
กู ด้วย
ได้เดี๋ยวช่วยไปสบายนะ
ไอ้สัตว์
จากติกจากดาวเออ I'm been really long time ago. What did you come from? What did you go? What did you come from? God not show. เอ้ย
กระดิ่งกระดากระดากระดาวโอ้อ้าววัสแมรี่เป็นลองทำโก
ใครเฉกกระสุนอะ ใครเฉกกระสุนนี่นะ
เด็กที่อะไรไม่มีใครใส่
นี่ไงเหี้ย นี่ไงคนเสก
เหี้ยกูจะจำไม่ลืมมันสัตว์
Shot fire! Shot fire!
อะไรของมึง
Oh fuck it!
ความหมดกระสุน อะไรผมก็ยิงคนอื่นแล้วนะ ทำไมไม่ตายอ่ะทำไมไม่ตาย
กูโดดไง
หรอใช่เหรอ
เจอลูกนี้ร้องเลย
ใช่เหรอ
แกโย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 เดี๋ยวเดี๋ยวครับครับทำอะไร ทำด้วยผมไม่ตาย วิ่งมาสักพักแล้วเมื่อกี้
ตามมาสักพักนึงแล้วตามกลิ่นมาสักพักนึงแล้วเหรอ ยิงใส่หมาแล้วหมาไม่ตายเหี้ย นี่ นี่ไง ไม่จำเป็นต้องยิงโดนไม่จำเป็นต้องยิงแม่น
ข้างนอกมันจ้ามาก
เฮ้ยไอ้เหี้ยมีมันเหรอ กูบอกแล้วพอปืนนี้มาเด็กแม่งร้องสวยอะ
นี่ไงลองเรนลองเรนนี่แตกเลยลองเรน การหายใจด้วยยิงยิงยิงไงไอ้เนี่ย
ข้างมึงก็ ข้างมึงไอ้ชิบหาย
เหลือ3 นัด ลองเรนโดนนัดเดียวกูแตกเลย
ไหนมันอยู่ไหนเดี๋ยวกูช่วยสารงานให้
ไอ้จ๊อก
ก่อร่างสร้างความดีกั้นหายใจยิงกั้นหายใจยิง
โอ้โหนี่ไอ้ใส่แล้ว
โอเค
ไอ้นะเพื่อน
โอเค ไอ้เหี้ย
เอาแล้ว
ตัวโก้ หมัดเลยต่อไปเหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนักเก็ต
เก็บผมเหมือนกัน
ชิ้นมาแล้ว
ลบที่อะไรลบ
โอ้โหเหี้ยมันมีท่าอะไรวะหน้ามันใช้กระทาเวทด้วยเมื่อกี้
ไป ไม่เคยเห็นนะดินี่ไงพวกหนูไปสัตว์
อ่า
ไอ้เหี้ย ไม่เหี้ย วันนี้มันจะฆ่ากันไม่หยุดเหรอเหี้ยแล้วเราระเบิดมาอีกแล้วโอ้ my god แม่งมี มันมีสิ่งมีชีวิตปริศนาเกิดขึ้นมาด้วยมันเกิดมาจากกัมมันตภาพรังสี เนี่ยลงรถมาลงรถมาลงรถ
อยู่ไหนของมันวะ
มาเล่นยูโน่ลงรถมา
โอ้ปากคลองตลาด โอเคโอเคยูโน่เอออย่างงี้ค่อยคุยรู้เรื่องหน่อย ไม่ใช่เจอหน้าก็ควักปืนใส่กันเลย
อ้าว
ฮะ
อ๋อมันแค่แบบจวกอ๋อมันจวกจากกล่องเดี๋ยวเอามา อ้าว ไฟไม่หายเว้ยที่หลุดมาจากเรื่องไหนอะ Fallout เหรอ
เสือก ไอ้สัตว์เอ้
เมื่อกี้ว่าไงนะ ว่าไงนะเฮีย
ย เอออีกเลย
ฮัลโหล
โอ้มาจริงด้วย
เติมอะไรครับเติมอะไรครับ
นะครับเติมน้ำมันครับ
อู้ เอา 95
คิดว่า รถอันนี้มันเติมอะไรครับผมไม่แน่ใจว่าเติมอะไรครับ
เหรอเดี๋ยวดูให้ โอ้ ตอนนี้เนี่ยต้องแบบดูเซลนะดูเซล
อ๋อได้ครับได้ครับ
ช่วงนี้ลิตรแพงหน่อยนะแพงหน่อยนะประมาณลิตรละ
ครับผม
3,000อะ ไหวเปล่า
คันนี้ 50 เหรียญนะครับ
วางปืนวางปืนวางปืนคุณไม่ได้คุณจะรบกับใครเนี่ย
เออมัน ผมเป็นทหารครับผมมีบัตรครับเนี่ยมันเป็นบัตรอนุญาตให้สามารถพกปืนได้ครับผมเพื่
ไหนขอดูหน่อย ไหนขอดูโอ้
อสถานการณ์ฉุกเฉินเป็น emergency ครับผมเพื่อสถานการณ์ฉุกเฉินเราต้องมีการปะทะครับ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
อ่า
กินอะไรบ้างกินอะไรบ้าง
แต่ผมมาตามอยู่คนหนึ่งอะครับ
ใครอะ
ได้ครับ ผมมาตามหาคนหนึ่งครับเขา แน่เป็นเขาชื่อว่า เลาะอันครับ
เลาะ
กูเอ่ยชื่อกูต้องตาย
เฮ้ย
ช่วยด้วยผมเป็นอะไรไม่รู้
เฮ้ยคุณเราเดี๋ยวชุบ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 
ช่วยด้วย
อ้า
ผู้ได้ยินชื่อกูต้องตาย
แอะ
เป็น ไอ้ยอด คิดว่ากูตายเหรอคิดว่าทำกูตายได้เหรอมันไม่
ขนาด ใจรถกูโอ้โหย ตูดขาวมาก
อ้ามันทะลุกำแพงได้ยิงทะลุได้ เฮ้ยปืนแจม
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยศพมันน่าครับศพมันหายไปไหนแล้วเปล่าเอ้ย
ไม่
มันมีชั้นใต้ดินด้วย
โอ้ไม่
ในงานสนใจศพร้ายหายไป
ใช่ไงเหี้ย
เฮ้ยเยอะ
มันอยู่ไหนกันมันอยู่ข้างล่างกันเหรอ
บอกเจอกันข้างล่างดักยิงรู้แต่ต้นบันไดเลยเหรอ
ไอ้เหี้ยเหลี่ยมที่ไหน โทษที่เพื่อนกูตกใจ
ไม่ต้องขับมามันช่วยมันมาแล้ว
ไอ้สัตว์
แพนด้าแพนด้า
โอ้ จิกกระดูด
เออ
โอ้โหออกบานไปนะมึง
พวกระเบิด
ตูดบานเลยเจอระเบิดกู
เท่ดิเท่ดิวายที่อยู่ข้างหลังควาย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 มาเกิดควายมาเกิดเป็นคนควาย
อ้าวเอาดิ
FBI FBI
ไอ้สัตว์
ถีบประตูมาเลย
เอ้ยสัตว์เอ้ยแม่งมีคนหาทางลง
ทำไมของมันระเนระนาดแบบนี้วะ
โอ้โหเหี้ย
หยุดหยุดหยุด
อย่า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 
safe zone safe zone
ผมแบบผมเป็นเลยปราศจากอาวุธ
จะ ให้โอกาสเดินออกไปทางประตูทางซ้ายไป
วะไหน
นู่นทางนู่นทางนู่นทางหน้ามึงตรงไปออกไปไปเลย
ตัวอันขวา
เออขวามือ เฮ้ยเชื่อแม่งโอ้ยสัส เฮียแล้วแม่งอยู่ตรงนี้ทำไมมันไม่รู้
ไอ้เยี่ยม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 
มันมาจากไหนเนี่ย ไอ้
เยี่ยม
แม่ง
ไอ้ฟานถ้ามึงเจอไอ้ฟานมึงโชคดีเว้ยเพราะว่ามันจะให้โอกาสมึง
มันจะไม่หยิบระเบิด
แล้วมึงเจอกู มันไม่มีครั้งที่สอง
แล้วเนี่ยแต่ถ้ามีครั้งที่สองก็จะไม่มีครั้งที่สาม
อะไรวะ
ฮัลโหล
จะเล่นกับลูกซองระยะนี้ไอ้เหี้ยคนยิ่งตกใจง่ายอยู่ไอ้เหี้ย
แต่ร้องยังร้องเลย
กูรีเฟกไวเฮ้ยเชี่ยแม่ง
รีเฟกไว้รีเฟกไว้รีเฟกไว้
ระยะไม่ถึง ระยะไม่ถึงโอ้
มาช่วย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  ช่วยไง
ทำไรอะมองอะไรอะพี่
ไอ้เหี้ย ข้างหลังข้างหลัง หมดกันหมดกันซีทูบีหมดกันซีทู
เปิดกันความเทพที่ดึงมา
บี อุตส่าห์ดึงทรงหน่อยเหี้ยโหเสียเลยเสียเลย
ไอ้เหี้ย
โอ้โห
ไอ้เหี้ยมึงจะเล่นตรงๆกับลูกซองในยะนี้ไม่ได้
เออ ไอ้เชี่ย
เชี่ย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 หันหลังหันหลังมาหันหลังมา
กระดิกกระดกระดาโอ้เอาไป
หันหลังมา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 เออดีดีดี
โอ้ โอ้ โอ้
เขาเรียกว่า บทมันบท
เหี้ย เปิดเหมือนเบิดอีก
กูว่าอยู่อะไรมันอยู่บนนั้น
กูว่าแล้วต้องมีหมาลงมาไอ้เหี้ย
ไอ้เฮีย
ไอ้
ดักอีกรอบดิมึงดักอีกรอบดิมึงดักอีกรอบดิมึงดักอีกรอบดิ ไอ้จิมดักอีกรอบดิ
กูดัก
กูไปไอ้เฮีย
โอ้ยเอ้ยเจ็บเลยเพื่อน
เฮ้ย
I've been forgotten, I don't know. I've been married long time ago.
ไอ้แม่งเป็น แม่งเหลี่ยมไอ้สัส ไอ้เกตมันเหลี่ยม
การที่มึงจะอยู่บนโลกนี้ได้มึงต้องมีสมอง
อยู่ไหนกันอะ
อ๋ออยู่วัน ไอ้เกตแม่งเหลี่ยมไอ้สัส โอ้ยเชิด อ๋อ
อัลลอฮ์บาชาลาอัลลอฮ์
Fire the hole!
โอ้แหม มีแต่พวกไม่มีการศึกษา โอเคกูได้ยินเสียงแล้วไอ้เหี้ย
ไปแล้ว
Get out!
No!
Get out!
No! มึงก็มาทำให้กูออกมาสิ
ได้เลยหลักการทหารอเมริกัน ใครบินวะใครบิน
อ้าวโหไอ้เหี้ยไอ้ฟานมันไม่อยู่ในนี้ละ
อะไร ไอ้กันนะก้าวดาวโอมีแบบเวียนเหียดลองไทม์โกความมืดเป็นพวกกับกูไอ้เหี้ยกูในความมืด
เราเกิด
ไอ้แสบทำอย่างกับกูไม่เห็นเนี่ยไฟบนหัวมึงนี่เรืองแสงนึกว่าอะไร
เอาชิบหายแล้วกลัวไฟออกก่อนรอบนึง
นึกว่าหิ่งห้อย มึงไม่น่าบอก เออแป๊บนึงกระดิกกระดักมีความกันส่วนบุคคล ไอ้สัส เฮ้ยเฮ้ยมันไม่อยู่ในนี้แล้วเฮ้ยมันไม่อยู่ในนี้แล้ว
ไม่อยู่ ไม่
ตาย
เป็น เอ้ยโย เป็นไรเปล่าครับไม่ช่วยหรือเปล่าครับ หรืออากาศร้อน heat stroke เหรอ heat stroke ตอนทีแล้วผมไม่มีแอร์เนี่ย
เออ ไปพี่ไป หน้าปากซอยโอ้ยไอ้สัสแล้วมึงยืนเหยียบกันเร่งไอ้เหี้ยยืน
อะไร อะไรใช่ไหม
เหยียบแบบยืนทั้งตัว
อ่ะ ใช่
ตั้งขาไม่ถึงไอ้เหี้ย
เอ้ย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  เอ้ยบนบ้านเอาไง ชิบบ้านไม่เบิดวะ
เดี๋ยวจะโดนแน่
ไงดีวะน่ะเอ้ยนั่นอะไรวะ มัน นี่ใครอ่ะ ไม่รู้เพ่ดูดิดิ
ฮะ
นี่มีคนทะลุกำแพงมาด้วย
โอ้โหไอ้เหี้ย
นี่
มีกระดูกซะด้วยโอ้
ดูสิ นั่นแหละมาดูใกล้ๆดิ
ย
นี่ก็เป็นสายลับรัสเซีย
ไอ้สัส เอาไอ้เหี้ยนี่เดี๋ยว
ไอ้กระบะแซ่
มามึงเจอสายลับจีนอย่างกูหน่อยสายลับจีนนี่
กระบะ ลงมาลงมา
เติมน้ำมันเติมน้ำมันออยออยออย
เติมน้ำมัน
freedom freedom เติมน้ำมันครับเติมน้ำมัน
ไอ้หมาหลอกกัด
กดการประทับดูว่าเมื่อโดนยิงยิงมันคืน
บ้าเอ้ย
กดการประทับอีก
ไอ้หมาหลอกกัด ไอ้
โดน
เออ
ไอ้ยา
เอาละเคลียร์แล้วล่ะ เอาละครับผมเติมน้ำมันครับมันใกล้หมดแล้วครับ
ไหนไหนดูเลยดูดมด้วย
แต่คันนี้เติมอะไรผมแน่ใจลองเช็คหน่อยได้ไหมครับ
ได้
เฮ้ยคุณทำอะไรอ่ะ
เช็คน้ำมันเครื่องข้างในกวงหรือเปล่าน่าจะกวงน่าดูอันนี้ฉันได้ใช้เบนซิน
เอ้ย
มาชาลา
ห้าวเหรอห้าวเหรอ
ไอ้สัตว์บ้า โอ้โห
เหี้ย
โอ้โหเก่งซะด้วย เก่งซะด้วย
The radio tower
สวัสดีครับกินน้ำอะไรน้ำอะไรน้ำอะไร
near Black Forest and near the
ขอ เลยได้ไหม
gas station. I will shoot fire.
อะไรนะ
Okay, ready, fire.
เอาน้ำอะไรน้ำอะไรเอ้ย เอ้ยอะไรวะ
มันยิงมาแล้วไอ้สัตว์พวกอเมริกาแม่งยิงหมด
ได้เวลา อ๋อ
We got a shot fire the gas station. I will fly in.
อ๋ออ๋อผมไม่เกี่ยวอ่ะผมไม่เกี่ยวอ๋อยิงเลยสู้เลย
ไอ้สัตว์ ด่าเฮ้ยเฮ้ยเป็นเทน
ดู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 
ไปเลยพี่โอ้ยไอ้สัตว์
ทำอะไรครับ
อะไรวะ มาซื้อหมูครับพี่
อ๋อ
ซื้อหมูซื้อหมูใช่ใช่
ร้านนี้ขายเนื้อครับร้านนี้ขายเนื้อครับ
อ่
ผม
เอาหมูย่างหมูกรอบกะเพราหมูหมูปลาร้าหมูหมักน้ำปลาหมูหมักเกลือ หมูต้มเมี่ยงหมูหมูทอดหมูยำ
รอแป๊บนึงนะครับ รอ แป๊บนึงนะครับ ได้ครับนี่ครับผมเอาไปเลยครับ มีคนของตกหน้าที่พักกูแก เจอตัวจนได้
ไม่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 มันคืออุบัติเหตุ is accident ผมเป็นทหารใช่ใช่ผมเป็นทหารอเมริกันผมไม่ถนัด
ทำไมสำเนียงไม่ใช่สำเนียงอเมริกามันคนอเมริกาหรือเปล่า มึงไม่ใช่คนอเมริกา
เมกาบังนา
เมกาบักนา เหี้ย เมกาบังนาไอ้เหี้ยโดนเลย